แสดงแสดงเป็นอีกคนหนึ่ง
แล้วการบ้านนี่คือพรุ่งนี้
ใช่ ให้แสดงเป็นอีกคนนึง บอสกับนิวได้รักปัจจุบัน เอ้ยบอสกับปอได้รักปัจจุบัน นิว
บอสกับปอแล้วมันไม่คำว่าไงบอสกับปอ
บอสกับปอคือนั่ง
รักกัน
รักกัน
น่ะคือเหมือนกับให้แชร์เรื่องสองเรื่องแต่ให้พูด
อ๋อ
อ๋อ นึกว่านึกว่าให้เล่นเป็นรักกัน
อันนั้นโจทย์นั้นคือรักปัจจุบัน
เออ งงเลย
ปัจจุบันรักกันเองนะ
กูนึกว่าจะทำหนังรักในสยามอีกรอบ
เรื่องรักมึงอะ
เบื่อยังลูกพรุ่งนี้กินอะไรดี
พรุ่งนี้กินอะไรดี
พี่ซื้อแต่สตรอ
พรุ่งพรุ่งพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
เบอรี่อ่ะ
ไม่มีวันนี้พอแล้วหนู
วอฟเฟิลไหม
วันนี้หนูเอามาเยอะแล้วพรุ่งนี้หนูไม่ซื้อ
อะไร
พรุ่งนี้ไม่ซื้อพอแล้ว
พรุ่งนี้เดี๋ยวซื้อวอฟเฟิลมาให้
พอแล้ววันนี้เยอะแล้ว
วาฟเฟิลห้าสิบอัน
อุ้ยอ้าย
เดี๋ยวโดนแนทจ้าหรอกวอฟเฟิลห้าสิบอันน่ะ
ไปไหน
เอาบอร์ดไม่ไปหรอ
สีระบอดไปสิ
เอาสวยๆนะ
มีบัตรยัง
มีบัตรด้วยเหรอ
มีบัตรไหมหนู
เขามีบัตร
เขาขอบัตรยัง
มีบัตรยังอะเราจะไปซื้อแล้วอ่ะมีบัตรยัง
พ่อแม่มีบัตรยัง
เขามีบัตรด้วยเหรอ
พ่อแม่มีบัตรยัง ไม่มีเข้าไม่ได้นะ
จริงเหรอ
เซเลบเซเลบก็เซเลบอะ
ฮะ อ้าว
คือ
ฮะ
คือศิลปินเนี่ยไม่ต้องใช้บัตรเข้าได้ แต่ไม่มีที่นั่งนะยืนข้างๆเวทีอะไรอย่างเงี้ยเออ
นี่หลอกอ่ะ นี่หลอก นี่หลอก นี่หลอกอ่ะ นี่น่าจริงจังมากเลยอ่ะ หลอกอ่ะ แกล้งอ่ะ
ก็เมื่อกี้ถามปั๊มปั๊มมีบัตรยัง
ทุกคนหลอก บ๊ายบายค่ะ
โอ้โอ้เดี๋ยวจะตกแน่ๆเลยน้องเขียวแล้ว
เฮ้ย
โอเน็ตไม่ตก
อุ้ยไอ้ตก
ลมอยู่นี่
ไม่ตก
เอามึงนี่
ไม่ตก
แคสสอบหรือเปล่าเสาร์อาทิตย์เนี้ย
ไม่สอบ
ได้ที่เดียวนี่
มันตัดสิทธิ์แอดการไปแล้วอ่ะ ชีวิตก็
มี reflect
วนเวียนอยู่แค่นี้
มี reflect ไหมได้ backdrop แล้ว